นะครับ อ่า สวยเลยเห็นไหม เอ้า เฮ้ย อัน โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอเค โอเคครับ ถือว่ากล่องนี้ ไม่เกลือนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Random Addict อีกครั้งหนึ่งนะครับ และวันนี้นะครับสำหรับเทปนี้ก็เราจะมา Unbox การ์ดโปเกมอนกล่อง Shiny Treasure อี เอ็กซ์ นะครับ กล่องนี้เนี่ยมีดีอะไรนะครับ กล่องนี้จุดเด่นของเขาก็คือมีโปเกมอน Shiny อยู่นะครับ โปเกมอน Shiny คืออะไร เผื่อเพื่อนๆยังไม่ทราบนะครับ โปเกมอน Shiny ก็คือโปเกมอนที่มีสีแตกต่างจากโปเกมอนสีปกติทั่วๆไปนั่นเองนะครับ และเราก็จะมาลุ้นนะครับสำหรับการ์ด rare นะครับ จะมีโปเกมอน อี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมีตัวเจ้างายักษ์นะครับ แล้วก็รอยล้อเหล็ก อี เอ็กซ์ นะครับ สองตัวนี้นะโปเกมอนโบราณกับโปเกมอนอนาคตนะครับ แล้วก็ยังมี rare อีกมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะ เอส เอ อาร์ กับ เอส อาร์ นะครับ ซึ่ง เอส เอ อาร์ เนี่ยก็จะเป็น Lizardon อี เอ็กซ์ เอส เอ อาร์ แล้วก็ที่เราจะลุ้นกันก็คือ เอส เอ อาร์ Cernite นะครับ Cernite นี่จะเป็นสี shiny นะ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลุ้นร่วมกันกับเพื่อนๆ ไปด้วยกันเลยนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตเปิด box ก่อนนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็เตือนนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่ Unbox หรือว่าเปิดแกะซองการ์ดโปเกมอนที่บ้านนะครับ และจะต้องใช้กรรไกรหรือของมีคมนะครับ รบกวนนะครับก็ให้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนกรรไกรนะครับ มันก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บขึ้นได้นะฮะ โอเค นะครับ box นี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันสิบซองนะครับ สิบซองอู้ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะฮะ ฟึบโอเคครับสิบซอง ทัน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 มาแล้วสิบซอง นะครับ เรามาลุ้นกันซองแรกเลยนะฮะ การ์ดมันนูนๆตั้งแต่ใบแรกเลยผมว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ เปิดมาก็เป็นการ์ดพืชเลยนะครับ นาโซโนคุสะครับ เคซี่ครับ พิคาชูครับ สตรินเดอร์นะครับ ออกมาแล้วครับ เป็น rare ครับผม พูคุรินครับ rare ครับ สวยมากครับ ฮิโตคังเงะครับ และเป็น อี เอ็กซ์ Masquerena นะครับ อ๋อ อี เอ็กซ์ Masquerena ได้ อี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับ ใบแรก ก็เป็นการ์ดเทรนเนอร์นะครับ ผมก็จะแยก normal กับตัวที่เป็น rare นะครับ ออกก่อน สองที่สองครับ ชิกาโรโคครับ อาจิเกเตอร์ครับร่างสองของโอเกเตอร์นะฮะ และใบนี้เป็นยาดงครับ ใบต่อมานะครับ เป็น rare นะฮะ มานิวล่าครับ โอ้โห ตัวนี้ทั้งเท่แล้วก็โหดไปในตัวด้วยครับ ดูครับ โบโรโรมครับ อ้าว เราได้ shiny ตัวแรกครับผม วัคคเนซุมินะครับ น่ารักมาก ทันเทน shiny นะครับ ถ้าเกิดเป็นดาวอยู่รอบๆนะครับ ของ art น้องอ่ะ ก็คือเราจะได้เป็นตัว shiny นะครับ ต่อมาเป็น Foretos อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ได้ อี เอ็กซ์ ใบที่สองแล้วเป็นธาตุพืชอย่างต่อเนื่องเลย ที่เหลือก็จะเป็นอาร์เซเนของซากิครับ แล้วก็เป็นกราเบลนะครับ โอ้โหโอ้โห แยกไว้ก่อนนะครับ อู้ เราได้ shiny แล้วนะครับ box นี้เราไม่เกลือนะนะครับ วัคคเนซุมิ สวยมาก มาต่อกันครับ <coughs> เราจะได้เซอร์ไนท์ไหมนะ เซอร์ไนท์ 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 โอเค คอเวกเลนะครับ เป็นร่างแรกนะครับ โปเกมอนพื้นฐาน มินิฟครับ ไปต่ออีกใบหนึ่ง เป็นพูรินครับ น่ารักมากครับ art นี้ และเป็นธาตุพลังจิตนะครับ โอ้ฮากาด็อกครับ โดโดริโอครับผม ฟอเรทอสครับ เอส เอส อาร์ ครับ โอ้โห คือไอไอเราอุตส่าห์แบบว่า เราก็ไม่ได้แบบจะรุ้นมากไง แต่ เอส เอส อาร์ มามาออกเอาซองนี้เลยอ่ะ ซองที่สาม แล้วเราจะลุ้นอะไรอีกนี้ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อนะฮะ ลุยกันต่อ อ่า เราได้ Last ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นร่างแรก ลูคาริโอครับ เนสบอลนะฮะ ตัวใบนี้ใช้งานนะครับ โอเค อ่ะ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เอส เอส อาร์ ออกมาแล้วนะครับ เป็น Foretos อี เอ็กซ์ ครับ <coughs> คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนคนไหน อยากให้ผมเอา box ไลน์มา unbox เนี่ย สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดผมมีอยู่ในมือหรือว่าหามาได้เนี่ย ผมก็จะลองหามา unbox ดูนะครับ เพราะว่าบาง box เนี่ยผมก็หาจากจากร้านค้าจากอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องหาจากท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ราคาก็อาจจะโดดขึ้นไปด้วย <laughs> นะครับ โอเค ซองนี้นะครับ โคจิโอครับ คุณนิ คุนุกิดามะครับโอ้โหตัวนี้ตอนผมเล่นเนี่ยโดนระเบิดตัวเองบ่อยมากนะครับ พามอสครับ ใบต่อไปครับเป็น กูเรนาม่าครับ กูเรนลาม่าอาม่านะครับหรือว่ากูเรนลากันนะครับ ใบต่อไปครับเป็น เรนโทราครับผม เรนโทรา อ่าพาโมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้พาโมอันนี้พาโมกับพามอสนะฮะอยู่ด้วยกันพอดี ฟูดินีเอ็กซ์ครับอืม สวยงามนะคนลุกเลยนะครับกู้คืนพลังงานแบบพิเศษใบนี้ใช้งานนะครับไปครับ โอเคเราแยก อี เอ็กซ์ ไว้ก่อน <coughs> เป็นสิบซองที่ มีสิบใบแล้วเราก็ลุ้นนะครับ เราลุ้นกันว่าเออยังไงดีว่า <laughs> ถ้ามันจะออกมานี่มันก็น่าจะออกแบบเออนะหรือมันอาจจะแฝง God Pack เข้ามาก็ได้นะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ต่อกันครับมาครึ่งทางแล้วนะฮะ ชายนี่ยังออกแค่หนึ่งใบนะครับเราจะมารอดูอีกอ่าตัวนี้น่ารักครับพาปิมอจินะฮะ โบรอนครับ โอลาทิฟครับใบต่อไปแลใบแรกจะต้องออกนะครับเป็นวาทักโกะครับโอ้สวยงามน่ารักด้วยฮะดู เฮรัชเชอร์ว้าว เออพอดูดูดูแบบนี้ละเท่นะอาร์ตเขาดูเท่นะ โอ้ โอ้มาฟิทีฟครับแล้วใบต่อไปเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ มาเป็น พี จี เอส ครับโอ้ใบนี้ใช้งานด้วยนะฮะ พี จี เอส ครับเท่มาก อาหารเหลืออ้าวมีปืนเลเซอร์ด้วยใบนี้ก็ใช้งานนะครับ เลเซอร์เลเซอร์อาหารเหลือ โอเคพาจิริสึอาร์ตนี้ก็สวยครับ ได้ยินเสียงแมวผมไหมครับ นั่นแหละครับ <laughs> เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่อยู่รอบๆตัวผมนะฮะ โอเคครับไปกันต่อครับตอนนี้เหลือห้าซองครับเรามากันครึ่งทางแล้ว นี่เหลือห้าซองแล้วนะครับ เอส เอส อาร์ ออกไปแล้วนะฮะ เป็นแผลใจมากนะมาออกซองท้ายๆก็ได้นะพูดถึง ไปกันต่อครับไปกันต่อ โอ้ฮิโตคังเงะครับ ฮาเนโกะครับ พันเดียวอูป้านะครับ พันเดียวอูป้าครับ ลุ้นกันนะครับเป็นแรอะไรครับมารุไมครับโอเคไปต่อครับ อิรุกะแมน และ ผ้าคาดหัวสุตายนะฮะ อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะโฮโลไหมใช่ไหมบุ๊บบับบุ๊บบับอย่างเงี้ยโฮโลเนาะ อี เอ็กซ์ มาอีอีนะฮะเป็นน้องปลาทองนะครับ โอเค อี เอ็กซ์ เราเก็บไปนะครับโบทาวแล้วก็เป็นสายรัดแข่งเป๊กนะครับการ์เทเนอร์ โอเค Box เนี้ยคือ rare ก็ค่อนข้างจะสวยด้วยนะครับสำหรับ art แล้วก็ตัว ตัว common ตัวตัวธรรมดานี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ มาต่อกันเลยนะฮะ จะได้ shiny อีกหรือเปล่า ใบแรกโบจิครับ เนียวฮะ โอ้ น่ารัก เมื่อกี้เสียงแมวผมร้อง เนียวฮะมาเลยนะฮะ ชุบ วัคเนซุมินะครับ เห็นไหม วัคเนซุมิตัวนี้เป็น เป็นสีธรรมดา แต่เรามาดูสีที่เป็น shiny กัน หูเขาจะมีสีออกน้ำเงินน้ำเงินป่ะ หรือว่าตรง ตรงครึ่งตัวล่างเขามันเป็นสีอะไรนะ อ๋อ ดูไม่ออก <laughs> ดูไม่ออกดูดิ เออ มันยังไง นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหาใน ในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ วัคเนซุมิไป เคลฟี่ครับ แลนะครับมาแล้ว และ โอ้ เราได้ shiny วาทาโกะครับ shiny วาทาโกะนะฮะ เมื่อกี้วาทาโกะเนี่ย ที่เป็น rare นะ เดี๋ยวผมดูก่อน นี่ไง ถ้าเทียบกันเห็นไหม อันนี้คือวาทาโกะสีธรรมดา อันนี้คือวาทาโกะสีที่เป็น shiny นะครับ อ่า สวยเลยเห็นไหม เอ้า เฮ้ย อัน โอ้โห โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอเค โอเคครับ ถือว่ากล่องนี้ ไม่เกลือนะฮะ ได้ใบแรกของผมเหมือนกัน อีอีนะครับ น้องปลาทองเราได้เป็น ยู อาร์ นะครับ โอ้โห ใบแรกเลย อันนี้ สวยงามมากนะครับ ดูใกล้ อันนี้คือน้องอีอีน้องปลาทองนะฮะ แบบ อี เอ็กซ์ ธรรมดา แต่อันนี้คือ อี เอ็กซ์ อี อี แบบ ยู อาร์ นะครับ สวยไหมฮะ ให้ตายเถอะ เอ้ย box นี้ให้ความหวังผมมากเลยนะครับ อันนี้ขอขออนุญาตแยกไปอยู่ที่ shiny เลยนะ มัน impossible มากๆ สำหรับดวงผมที่เปิดมาหลาย หลาย box แล้วนะครับ เออ หลาย box แล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะฮะนี้ <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ เอาจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มองที่เรื่องของ อ่า ตัว ตัวมูลค่าหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การ์ดโปเกมอนอ่ะ คือจะบอกเลยว่าน้อง มีความน่ารักทุกใบเลยนะครับ มีความสวยงามทุกใบเลย การ์ดใช้งาน การ์ดสำหรับที่เราไปจัด deck อย่างเงี้ยครับ มันก็ราคามันก็ไปตาม ตามตลาดนะครับ ตาม demand ในตลาดทีหนึ่ง ส่วนใบอื่นเนี่ย อย่างส่วนตัวผมอะผมชอบโฮเกเตอร์ <laughs> เป็นโปเกมอน gen ล่าสุดที่ออกมาแล้วก็เออมันน่ารักมาก ฟันมันเหมือนผมอะ เอาละครับ ใบแรกนะครับ คาโบครับ สไตร์ครับ ชิรุซูรุครับ และใบนี้มันลุ้นแรงกันครับ เป็น โคโนโยซารุนะฮะ และใบที่สองครับ เพอร์มอสครับ อืม น่ารักมากนะฮะ และใบนี้ล่ะครับ Shiny มานิวล่าครับ โอ้ว้าว มันสวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวนะ นี่ผมให้ดูมานิวล่า มานิวล่านี้ ดูดิแทบจะจับคู่กันเลยอ่ะ ผมว่าได้ใบซองแรกๆเลยครับผมโอ้โห ทั้งเท่ทั้งดูโหด เจอมานิวล่าตัวนี้ Shiny แบบสีชมพูทองอ่ะ เออ และใบนี้เป็นฉงเจียนนะฮะ เป็นฉงเจียน อี เอ็กซ์ นะครับ กระเป๋ายองเน กระเป๋าของเนโม แล้วก็ทากิงกูรูนะครับ เนจิโอครับ อี เอ็กซ์ ก็ไปแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยได้ ยู อาร์ ได้กับ ได้กับเขาบ้าง ก็ยังดีนะครับ ก็ถือว่า box นี้ก็ น้ำตาจะไหลนะครับ สองซองสุดท้ายแล้วครับ อันนี้สองซองสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันนะฮะ <coughs> ขออนุญาตตัดสองซอง เอาไว้เลยนะครับ ฟึบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ซองนี้จะให้อะไรเรา ใบแรกครับ บราส ครับ ใบที่สอง เซบีเอ ครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เซบีเอ บิลิลิรามาครับ โดโดเกซันครับ โอ้โห สวยเหมือนกันนะฮะเนี่ย เดคานุจัง ชื่อแบบเดคานุจัง แต่ว่าแบบหืมค้อนฟาดอย่างโหดเลยนะ ดู art ฟาดอย่างโหดเลยนะครับ อ่า ต่อมาเป็น ฟูวันเต้ ใบนี้มีคนหาอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ อะไรอะ ราวโบน โอ้ ราวโบน รอบที่แล้วผมได้ เอส อาร์ ราวโบนไปนะครับ สำหรับ Box Shiny Treasure อี เอ็กซ์ นะครับ อ่า เป็น อี เอ็กซ์ อันนี้เป็น อิคาเนซุมินะฮะ น่าจะเป็นร่างพัฒนาของวัคคาเนซุเมะครับ ชาลิเทสึ พระคาดหัวสุใต้ นะครับ โอเค ต่อมาเป็นซองสุดท้ายแล้วนะฮะ ซองสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีหนึ่ง ตื่นเต้น ใบแรกครับฮิโตเดมันครับ เรียวลูครับ เอเลซันครับ เราได้สตรีทเดอร์ไปช่วงแรกๆนะครับที่จำได้ มาดู rare กันครับ rare ใบแรกคือเซเกรฟครับ โอ้ร่างแรกน้องเข้าไปแล้วนี่ อันนี้มันร่างสามนี่ใช่ไหมเออนี่ร่างสาม rare ใบที่สองแล้วครับ rare ใบที่สองเป็น เป็นมิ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 คิวครับ มิมิคิวนะฮะ ใบต่อมาจะออก holo ไหม ออก โอเค ออกครับ ดูฮะระยิบระยับเลย ฟึบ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  อี เอ็กซ์ ใบสุดท้ายของซองนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ไปครับ พันเดียโดโอครับ และก็เรียบร้อยครับสำหรับ box นี้นะฮะอ่ามีคาบิคอนโผล่มาให้ครับ เกราะหุ้มอกหินนะครับ เป็น item ติดโปเกมอนครับ อืม ก็ถือว่า ถือว่าพึงพอใจในระดับหนึ่งเลยนะฮะ ยู อาร์ ออกหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่าผลประกอบการของ box นี้นะฮะ ผมได้อะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตรวบรวมการ์ดหน่อย อันนี้เรามาดูแลกันก่อนนะครับ ดูแลในที่นี้หมายถึงมาดูแลการ์ดนะครับไม่ใช่มาดูแลกันนะครับ ผมมีคนดูแลอยู่แล้วนะฮะ มิมิคิวครับเซเกรฟ เดคานุจังนะครับตูโดเคซันเพอร์มอส โคโนโยซารุเคฟฟี่ วาทักโกะนะครับวันนี้ผมได้ shiny ด้วยเอลูกาแมน มารุมาเฮรัชเชอร์ เรนโทล่า กูเรนอาร์เมอร์นะฮะ สวยงามนะครับ พุคุริน แล้วก็สตรินเดอร์ มาฟิทิพาโมราสแล้วก็ฮิโตคังเงะครับ <coughs> ต่อมาเรามาดูที่ อี เอ็กซ์ กันครับ อี เอ็กซ์ เราได้อะไรบ้างนะฮะ อ๋อ จริงๆ rare ผมมีอีกนี่ แต่มันย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่ rare เรามีเพิ่มอีก มีแฮกกาดอทนะครับ โดโดริโอ โบโรโดมนะครับ แล้วก็มานิล่านะ มานิล่า box นี้ผมได้ตัวที่เป็น shiny ด้วย อ่า คาโบ แปะไป แปะ พันเดียโดโอนะครับ โดโดโอ หรือโดโอนะฮะ ลาวโบนครับ แล้วก็เป็นฉงเจียนนะฮะ เป๋าเจี้ยน แล้วก็อีอีนะฮะ ได้นะเทพทั้งสามนะฮะ พิเจียตครับ ฟูดินครับ ฟอเรทอสครับ มัสคเนียนะครับ สำหรับ ฟอเรทอส นะครับ ผมขออวด เอส เอส อาร์ ฟอเรทอส อีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ อันนี้คือ เอส เอส อาร์ box นี้นะครับ ที่ผมได้นะฮะ ทึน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 เห็นไหมฮะ โอเคแล้วที่จะอวดนะครับ สำหรับบล็อกนี้ผลประกอบการนะครับ ก็ <coughs> ขออภัยครับ ก็จะเป็นตัวมานิล่านะครับ มานิล่าเนี่ยเป็น shiny ครับ วาทาโกะครับ shiny ครับ และวัคคเนซุมิ shiny เท่ากับ box เนี้ยผมได้ shiny อยู่สามใบด้วยกันนะครับ อืม และที่สำคัญที่ผมอึ้งไปพักหนึ่งเมื่อกี้เลยนะฮะ พอดีผมเอาการ์ดเอาการ์ดอีกใบหนึ่งอ่ะเอาไปไว้ที่กอง common นะครับ พอเปิดมาอีกทีเจออีอีนะครับ อี อี ยู อาร์ นะครับ box นี้ก็ถือว่าแตกไปเนี่ยนะฮะ อี อี ยู อาร์ นะครับอ๋อนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ box Shiny Treasure อี เอ็กซ์ นะครับ เราเปิดกันไปแล้วก็ผลประกอบการก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เราร่วมเดินทางกันมา สิบ ซอง กับซองละสิบใบ แล้วก็มี ยู อาร์ ให้ผมหนึ่งใบ ขอบคุณมากครับนะครับ แล้วก็ขอฝาก Channel นะครับอ่า Random Addict นะครับ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับกับ box ใหม่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้ผมเปิด box ไหนนะครับ แจ้งมาได้ คอมเมนต์มาได้ คุยกันมาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหา box นั้นมาเปิดให้นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ